สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งเค้กแบบง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แบบง่ายๆแบบว่าบ่ต้องแต่งอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็งามเนาะค่ะพี่น้อง มันจะเป็นเค้กสี่เหลี่ยมจ้าพี่น้อง เค้กสี่เหลี่ยม พี่TIK'Sแต่งเค้กไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sจะใส่สีฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง สีฟ้ามาลงเป็นขอบมันค่ะพี่น้อง วิธีการแต่งเค้กสี่เหลี่ยมพี่น้องบ่ต้องอีหยังมากมาย แค่นี้ก็ดูดีเนาะค่ะก็งาม จะเฮ็ดเป็นเค้กวันเกิดก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องพี่TIK'Sอันนี้พี่TIK'Sลงกานาชค่ะพี่น้อง ลงหรือช็อกโกแลตขาวล่ะค่ะพี่น้องช็อกโกแลตขาว ลงสีขาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sก็จะเอาสีฟ้า สีแดง สีชมพู สีเหลืองเนาะค่ะ สีเขียวมาทำเป็นขอบข้างบนจ้ะเนาะทำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องบีบไปเรื่อยๆ แบบว่าเราบ่ต้องแต่งแบบว่าเป็นดอกไม้หรือว่าอิหยังมากมายค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็ดูดีแล้วค่ะ เป็นเค้กแบบว่าเป็นปาร์ตี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พี่TIK'Sต้องขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อจ้าพี่น้องพี่TIK'Sพาพี่น้องเฮ็ดแต่เค้กง่ายๆมื้อนี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้พี่TIK'Sบ่ว่างได้ยากแฮงๆแบบว่าคนงานอยู่นี่เขาเจ้าขาดงานนะคะพี่น้อง บ่มีผู้ใดเฝ้าร้านมื้อนี้เทิงพี่TIK'Sก็ออเดอร์หลายไปนี่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเค้กงามให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะพี่น้องปาร์ตี้เค้กเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปค่ะพี่น้องเค้กต่อไปเนาะค่ะจะเป็นเค้กสี่เหลี่ยมคือกันพี่น้อง พี่TIK'Sจะสเปรย์สีชมสีฟ้าค่ะพี่น้องเว้าผิด สเปรย์สีฟ้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเค้กนี้พี่TIK'Sจะสอนการทำขอบพี่น้องขอบนี่พี่TIK'Sมักๆเด้มันงามดีไหม พี่TIK'Sสเปรย์สีฟ้าอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ พี่TIK'Sนี่พี่น้อง พี่TIK'Sเป็นถักพี่น้องถักขอบเนาะค่ะเนาะ ถักกลับไปม้วนไปม้วนกลับไปกลับมาค่ะพี่น้อง ทำไปจนรอบเค้กค่ะพี่น้องมันจะงามไหมพี่TIK'Sมักไหม พี่TIK'Sใส่หัวทิปเบอร์8ค่ะพี่น้อง หัวทิปแบบว่าเขียนตัวหนังสือเนาะค่ะแบบหัวทิปกลมนะคะพี่น้องแต่เอาใส่เบอร์ใหญ่ในจักหน่อยเบอร์8ผู้ใดอยากใส่เบอร์7หรือเบอร์9เบอร์10เบอร์11ก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเส้นมันก็สิใหญ่ขึ้น มื้อนี้พี่TIK'Sก็เลยเอามาสอนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะสอนการเฮ็ดขอบพี่น้อง เค้กแบบนี้มันเป็นเค้กธรรมดาค่ะพี่น้องเป็นเค้กคือกับเป็นเค้กมาตรฐานของเขาเนาะค่ะเนาะแบบว่าเราบ่ได้แต่งอิหยัง ให้มันแบบว่า สวยอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะก็คือว่า แค่ สร้างเค้กขึ้นมาแล้วก็เราก็เฮ็ดเป็นขอบ ขอบใต้ขอบ ข้างบนข้างล่างเนาะค่ะเนาะพี่น้องแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ขอบข้างล่างนี่พี่TIK'Sก็ม้วนไปม้วนมาพี่น้อง หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็เฮ็ดลูกโป่งบีบลูกโป่งค่ะใส่หัวทิพเดียวกันค่ะพี่น้อง ต้องบีบนานๆค่ะพี่น้องมันค่อยจะเป็นลูกโป่งลูกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพี่TIK'Sใส่หัวทิพน้อยนะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็เอา trimmer เนาะค่ะพี่น้องมาใส่มันจะสามารถกินได้ค่ะพี่น้องมันเป็นไข่มุกแต่ว่าข้างในมันเป็นช็อกโกแลตเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็เอาสีฟ้าตัวเก่าเอาทิพหัวเก่าเนี่ยพี่น้อง มาแต่งให้เป็นรูปหัวใจรอบๆเนาะค่ะเนาะ พี่TIK'Sมักแบบนี้ไหมคะแบบมันงามดีแบบว่าเราบ่ต้องแต่งอิหยังมากมายนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่TIK'S